สวัสดีชาวโลกพวกเรา Link Corner นะครับ
ชาติครับเบสครับ
เฟียส Link Corner ครับ
ครับเต๋อกีตาร์ครับ
ก็ทักทายชาว FAT ด้วยนะครับ ประโยชน์ของ FAT Fest ก็คือสำหรับผม ผมคิดว่ามันเป็นงานที่เราได้ปล่อยของนะครับ แล้วก็จะได้เห็นของแบบแปลกๆที่อื่นไม่ค่อยมีกัน โดยเฉพาะเรื่องของความสามารถนะฮะ ก็จะแสดงความแปลกในตัวเองมาได้เต็มที่ แล้วก็สร้างสรรค์กันอย่างเต็มที่ เพราะแต่ละปีเนี่ยก็มีของแรงๆทุกปี
ใช่ครับก็เป็นเวทีที่ทุกคนแบบมีส่วนร่วมได้ครับผมสำหรับ Fat Fest เนี่ยครับ
กล่องอัดแน่นนี่ก็ ให้ทุกคนไปแสดงความสามารถ กันแบบสดๆเลยดิบๆเลยใครอยากทำอะไรอยากร้องอยากเล่นคือ
ซึ่ง
ใส่ได้เลย
ใช่จะบอกว่าความสามารถไม่ต้องมีแต่ต้องมีความอยากนะครับ ถ้าอยากมากก็ไปแสดงแบบเต็มที่ออกมาแบบเฮฮาเนื้อขำ
ใช่
ใช่ครับใช่
ๆนะครับ ก็ไปใช้กล่องอัดแน่นกันด้วยในงานนี้นะครับ และเจอพวกเราด้วย Link Corner นะครับ
กล่องอัดแน่นโดย Dutch Mill 4 in 1 4 ประโยชน์จัดอัดเต็มกล่อง
ฉันก็อยากชวน เดี๋ยวไม่ทันรักด่วนขบวนสุดท้าย